สวัสดีครับ มโนกนักเล่าข่าวครับเพื่อน ก็ เมื่อวานใช่ไหม มีเรื่องมาเล่าอีกละ เมื่อวานก็เรื่องร้อนๆ นายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งเขาก็ แถลงข่าวบอกว่าขอเลื่อน เลื่อนการนำวาระไอ้พรบ พรบ Compact เนี่ยนะเอ่อ Entertainment Compact เนี่ยนะเออพรบตัวนี้นะ เลื่อน เลื่อนเข้าสู่สภานะฮะอืม เพราะว่าก็มีหลายฝักหลายฝ่ายออกมาเรียกร้องว่าจะลงถนนบ้างจะนู่นจะนี่บ้าง อ่าเยอะแยะจะแปะขายขวดไปหมดเอาง่ายว่าเป็นขบวนการงูเห่าเลยเยอะมาก เออทั้ง เล่นต่อต้านทั้งบนดินทั้งใต้ดินทั้งโซเชียลเน็ตเวิร์กทั้ง ไออง ไอ โอ อะไรก็กระหน่ำ summer sale รัฐบาลเละเทะไปหมดนะครับเพื่อนอืม ก็ผมก็เล่าให้ฟังนะ อืม ก็ อัปเดตเนี่ย สภาสูง พวก ท่านสวผู้ทรงเกียรติทั้งหลายเนี่ยนะส่วนใหญ่ก็สายสีน้ำเงินเนี่ยนะเออก็ยกขบวนออกมา แถลงข่าวนะครับ แถลงข่าวเลยใหญ่โตเลยนะ ที่รัฐสภา เขาก็บอกว่าการนำวาระเรื่องคาสิโนเข้าสู่สภาเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าเห็นชอบ เอาเข้าสู่ การประชุมสสเนี่ย เขาขู่เลยนะบอกว่ามันต้องเจอ เรื่องหนึ่งจริยธรรมเขาจะร้องเรื่องจริยธรรม ทางการเมือง เขาจะร้องปปช เขาจะร้องศาลรัฐธรรมนูญแน่นอนนะครับ สรุปว่าสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยแถลงการคัดค้านการนำร่างพรบประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรเนี่ย ที่มีคาสิโน สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ด้วยเนี่ยนะเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย เขาคัดค้านเต็มที่เขาระบุว่าการนำพรบเข้าสู่วาระการประชุม วันที่เก้าเมษายน นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยมันเป็นการเร่งรัด โดยผิดสังเกต ขาดขบวนการมีส่วนร่วมของประชาชน มันขัดต่อหลักนิติธรรม หลักธรรมาภิบาลอย่างร้ายแรง และกฎหมายดังกล่าว มันไม่ได้ทำประชามติเลย มันไม่ได้ถามความเห็นของประชาชนเลย นะครับ มันขาดความชอบธรรมของประชาชนนะครับ และ ประชาชนเนี่ย มันต้องมีส่วนร่วม ต้องมีอำนาจอธิปไตยบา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 ก็แถลงข่าวใหญ่โตอันนี้ผมเห็นด้วยนะประชาชน ก็น่าจะทำประชาพิจารณ์นะผมว่าจะได้จบๆซะอืม เขาก็อ้างว่าอันนี้สวแถลงข่าวบอกว่าเหตุผลทางจริยธรรมเนี่ย มันเป็นการส่งเสริมอบายมุข ขัดผิดต่อศีลธรรมอันดีของสังคมไทย ที่ยึดมั่นในพระพุทธศาสนา การเปิดบ่อนคาสิโนทำให้เยาวชนและกลุ่มประชาชนจะมัวเมาในเรื่องการพนันติดการพนันงอมแงมมีหนี้มีสิน เออมีอาชญากรรมเต็มบ้านเต็มเมือง มันหาใช่ว่าเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจ ไม่ใช่ เออมันจะ เกิดปัญหาทางสังคมคนติดการพนันนุ่นโอ้โหไอ้บ้าเอ้ยแม่งปัญญาอ่อนเออแล้วหวยรัฐบาลล่ะเออมอมเมาป่ะ เออ ไอ้ชนวัวล่ะมอมเมาป่ะชนไก่ล่ะที่ถูกกฎหมายอ่ะชนไก่ชนวัวล่ะการพนันป่ะ มันมีเต็มบ้านเต็มเมือง ไอ้มึงพูดออกมาแม่งโหขออนุญาต ว่านะเพราะว่าผมมีสิทธิ์ว่าพวกคุณว่าพวกคุณเนี่ย กินเงินเดือนของผมกินภาษีของผมผมมี มีอ่ามีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์ได้นะครับปัญญาอ่อนครับปัญญาอ่อนโอ้โห มันมันเป็นความ มั่นคงของประเทศ อาจนำมา ถึงการแทรกซึมของอาชญากรข้ามชาติโอ้โห เดี๋ยวอาชญากรข้ามชาติจะข้ามเข้ามาเออมาฟอกเงินมานู่นมานี่มานั่นก็ว่าไปคัดค้านอย่าง มโหฬาร เป็นกระบวนการ ก็ว่าไปครับผมไม่ว่าหรอกคุณก็คัดค้านไปแล้วกันเพราะว่า รัฐบาลเขาฟังนะฟังแล้วเขาก็ถอยแล้ว ก็ยังไม่นำเข้า สู่วาระ การประชุมสสเขาอาจจะทำประชา วิจารณ์นะผมว่าน่าทำนะ ทำไปซะประชาชนจะได้ออกเสียงว่าเฮ้ยกูเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเออ อืมผมเฉยๆนะมีก็ได้ไม่มีก็ได้ผมไม่เดือดร้อนหรอก แต่ว่าความเห็นส่วนตัวลึกๆผมเนี่ยอยากให้ทำถูกกฎหมายเอามาอยู่บนดินเราได้เก็บภาษีภาษีเพราะว่า คุณก็ไปดูสิเขามีกฎหมายอยู่บอกว่าไอ้คนที่จะเข้าไปเล่นเนี่ยมึงต้องมีเงินห้าสิบล้านมึงมีหรือเปล่า คุณมีหรือเปล่าห้าสิบล้านน่ะเออ คุณต้องมีเงินห้าสิบล้านขึ้นไปถึงจะเข้าได้ มันไม่ใช่นายหมูนายหมาประชาชนทั่วไป ผมก็มีปัญญาเข้าทุกคนน่ะบอกให้มีเงินมาห้าสิบล้านน่ะคนธรรมดาไม่มีปัญญาเข้าหรอกเพื่อน มึงมาอ้างประชาชนว่าเออเดี๋ยวมอมเมาเยาวชน โอ้โหบ้าไอ้ห่ามึงเปิดมือถือแม่งก็มีบ่อนละมึงจะเล่นอะไรอ่ะมีหมดนะบ่อนนะโอ้ โอ้ไม่อยากจะเหลาว่ะไอ้ มันมีอะไรลึกๆเยอะแยะครับเรื่องบ่อนเนี่ยนะไม่อยากจะเหลาไอ้คนที่มาคัดค้านเนี่ยมันมีผลประโยชน์ กันหรือเปล่าขัดผลประโยชน์หรือเปล่าถ้ามีบ่อนถูกกฎหมายเดี๋ยวมึงก็เสียผลประโยชน์เรื่องนู่นเรื่องนี่ก็ว่ากันไป ไม่กล่าวหาครับ เล่าให้ฟัง โอเคครับเพื่อนออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับ มโนกนักเล่าข่าวครับคิดดีทำดีครับ ผมอยากให้มาอยู่บนดินครับ เหมือนสมัยก่อนหวยใต้ดินที่เขาเอามาบนดินสมัยก่อนเห็นไหม หวยสองตัวอะไรอ่ะที่คุณทักษิณเอามาบนดินเห็นไหม สร้างรายได้โคตรมหาศาลเลยเข้าเข้าประเทศชาติเออให้เด็กนักเรียนได้เรียน อะไรอ่ะเรียนถึงปริญญาตรีอะไรหนึ่งตำบลหนึ่งอำเภอหนึ่งทุนอะไรหรือเปล่าที่เขาสมัยก่อนนะเอาเงินหวยบนดินนะ มาทำนะเออ นั่นแหละ เออผมไม่รู้จะคัดค้านไปทำไมวะ โอเคครับคิดดีทำดีครับสวัสดีครับ